สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กันในช่อง Hochii Gaming นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และคลิปแรกของเราก็อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened ครับ คอนเทนต์ในวันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นหน้า intro แล้วนะครับ หรืออาจจะเห็นแคปชั่นใต้คลิปแล้วนะครับ ก็คือเรามีแฮกริดนะครับ ที่มีน้องกระเป๋าบวกสาม ทำให้ใน ไอ ดี ของเรามี Echo Hagrid ที่มีน้องกระเป๋าเลเวล ยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือ สิบแปดบวกสาม นั่นเอง ซึ่งความสามารถของน้องกระเป๋าตามความเข้าใจของผมนะครับ ถ้าเราวางน้องกระเป๋าไป แล้วน้องกระเป๋าก็จะดูด summon ฝั่งเรา จากที่เราปล่อยออกมา หรือเพื่อนเราปล่อยออกมาเนี่ย น้องกระเป๋าจะดูดได้ก็ต่อเมื่อน้อง summon มีค่า เอช พี ที่น้อยกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็อยู่ในระยะการดูดของน้องกระเป๋า ถ้าน้องกระเป๋าดูดได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ น้องจะมีขีดจำกัดของตัวเอง ถ้าแบบดูดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขีดจำกัด ฮิปโปกริฟที่เกิดจากน้องกระเป๋าเนี่ยจะมีเกราะนะครับ ถ้าดูดได้น้อยๆ หรือไม่สามารถดูด summon ได้เลย น้องฮิปโปกริฟที่เกิดมาก็จะไม่มีเกราะและตายง่ายนั่นเองครับ แล้วเรามาดูกันที่ Echo Hagrid นะครับ ว่ามีความสามารถพิเศษอะไร ตามความเข้าใจของผมนะครับ Echo Hagrid เนี่ยจะให้ buff แก่การ์ด summon ที่มีค่าร่ายสูงที่สุดในชุดการ์ดที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ซึ่งน้องกระเป๋าของเรามีค่าร่ายอยู่ที่ สี่ มานา ดังนั้นการ์ด summon ที่เราจะใส่ในชุดการ์ด ก็จะต้องมีค่าร่ายอยู่ที่ หนึ่ง สอง หรือแค่ สาม มานาเท่านั้น จะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ buff ของ Echo Hagrid อยู่ที่น้องกระเป๋านั่นเอง ซึ่ง buff ของ Echo Hagrid มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ buff แรกก็คือ สามารถทำให้การ์ด summon นะครับ โจมตีเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ buff ที่สองก็คือ เมื่อ summon ของเราโดนโจมตีด้วย damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี นะครับ แบบ แล้วเราก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในทุกๆ สอง วินาที แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สาม ครั้งนั่นเองครับ ไปครับ เราไปดูกันเลยครับว่า จะรอดไหมในโซโล่นะครับ อันนี้จะเล่นให้ดูประมาณ ห้า เกมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูชุดการ์ดแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ไปเริ่มเลยครับ อืม เราเจอคนจากเซิร์ฟฟินิกส์นะครับ อืม ดูจากชุดการ์ดแล้วเขาน่าจะเล่นสเนปนะครับ มีไทม์เทอร์เนอร์อยู่ด้วย แต่ก็เดี๋ยวผมพยายามรอให้แบบมานาเยอะๆหน่อยหนึ่ง ประมาณเก้า โอเค แปด เก้า โอเคครับ เขาเล่นสเนปแน่นอน ยังไงก็แดงอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่มี skill อะไรทั้งนั้นที่จะทำลายเควินเขา อ่า เน็ตไม่ดี ไม่นะ โอ้ไม่ เน็ต โอเคครับ น้องกระเป๋าเราอันนี้น่าจะมีเกาะแล้วนะ โอเคครับ มีเกาะจริงๆด้วย แต่ว่าเขาซูวูมา เอ๊ะ ไม่ใช่เขาวิดแบงมา แต่ผมซูวู ผมพูดผิด โอ้โห เป็นสเนปที่มีวิดแบงนะครับ อันนี้เดี๋ยววางน้องกระเป๋าไม่ทัน ไม่ อันนี้ผมสามารถปิดได้ไหมอ่ะ โอเค น่าจะ น่าจะตายนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ชนะนะครับ ในเกมแรกนะครับ ไปดูกันในเกมที่สองกันเลยครับ ลุย หาห้องนานมากเลยนะครับ ช่วงนี้ อ๋อมาแล้วทักก็มาเลย โอเคครับ เราเจอคนนี้ คุณสารนะครับ อืม ชุดการ์ดเขาอาจจะเป็นเบลล่าหรือไม่ก็แฝดนะครับ ชุดการ์ดประมาณนี้ อ๋อ เขาเล่นมักกอนกันนะครับ เราต้องระวังคอมโบเขาให้ดีเลยครับ ค่อนข้างอันตราย เอาอาบิเกลไปก่อนเลย เขาพยายามวิดแบงใส่เรานะครับ แต่ว่าเขาลืมวิดแบงใส่อาบิเกล ซึ่งจะเป็นปัญหาให้เขานะครับ ผมไม่มีการ์ดทำลายเฮอร์จิวเขาก็ให้เขาก๊อปไปเลยนะครับ บางทีอาจจะทำลายคอมโบของเขาก็ได้
計画と違うじゃない。
โอ้ อันนี้การ์ดค่อนข้าง ค่อนข้างมาดีนะครับ ถ้าน้องกระเป๋าดูด โอเคครับ ได้เกาะแล้ว มันจะขึ้นเป็นแบบสีเหลืองแบบเรืองแสงนะครับ น้องจะมีเกาะ ผมพยายามแบบ ใช้ซัมมอนตัวใหญ่ๆที่ได้จากตำรามาตรฐานนะครับ แล้วก็เอาน้องกระเป๋าวางไว้ อันนี้เอาน้องระเบิดวางใส่อาบิเกลนะครับ เขาออฟมางี้เราก็ออฟไป จบครับ แต่เกมที่สองเราก็เป็นฝ่ายชนะอีกแล้ว พอคะแนนเริ่มเยอะนะครับ ก็เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับโห คนนี้เขาน่าจะเล่นแฮกกิตหรือไม่ก็แฝดโกเลมกระเป๋านะครับ ตามสูตรเลย ผมค่อนข้างที่จะ อาจจะโถมสู้เขาในช่วงแรกไม่ได้นะครับ ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ เขาพิกกี้ โอ้ เขาเล่นงูไฟ ไม่ น่าจะเล่นงูไฟ เลเวลยี่สิบเอ็ด โอ้ เขามีไอวี่ลบเลยครับ โอ้โห ใจร้ายมาก
計画と違うじゃない。
โห ใจร้ายมากเลยอะ งูไฟแบบ
私が助けるはずだったのに。
โห ต้องใช้สมาธิเลยอ่ะ เขางูไฟยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ที่เราเจอเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ตัวต่อไปน่าจะอาบิเกลแล้วแหละ ที่เขาจะเล่นนะครับ คอมพาเนียนน่ะ ผมรู้สึกได้ ไม่ จริงๆด้วย อาบิเกล โอ้ย ช่วยด้วย ผมโดนงูไฟ โอ้โห ไม่ ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่ ผมไม่เอางูไฟ เอาไป ไม่ไหวอ่ะ โอ้โห แล้วคือแบบว่าการ์ดเขาแบบได้การ์ดดีมากเลยนะ เขาก๊อปได้วิดแบงมาด้วยอ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมไม่เอางูไฟ โน ค่อนข้างแพ้นะครับ เพราะว่า อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ งูไฟเขาสามารถตีซัมมอนที่เป็นที่อยู่บนอากาศได้นะครับ ไม่เป็นไร เกมที่สี่ อืม เจอคนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้เขาเล่นมากรกันนะครับ ตอนที่เจอครั้งก่อนหน้านี้ หรือเปล่า <laughs> อาจจะจำผิด อืม เขาเปลี่ยน เขาเล่นอะไรอ่ะ โอ้ เขาให้เคลปี้เรามาด้วย
私の後ろに隠れて。呼んだ。任せて。
เอาน้องเมิร์ดแลบช่วย หนี หนีคุกน้ำก่อน หนีคุกน้ำก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ได้ โอ้โห เราพยายามวางโกเลมไว้ตัว อ่า ไว้ตอนที่กระเป๋าขึ้นมือนะครับ เนี่ย รอหกมานาแล้วก็วางโกเลมแล้วก็วางกระเป๋า มันจะทำให้ น้องกระเป๋าดูดได้ ได้ไวขึ้นนะครับ โถมแฝดไปเลย เพราะว่าเขาวางคอมพาเนียนไปแล้ว เป็นแฝดเหมือนกันนะครับ แฝดติดระเบิดก็โหดนะครับ แล้วก็วางเซนทอร์ไว้เลย ให้ใกล้ๆกระเป๋าไปเลยครับ แล้วก็ผมก็ใช้สมุดอีกที มีแมงป่องช่วยยิงละกันนะครับ แล้วก็ใช้สกิลเวทใส่เขา ตอนนี้เราโถมหนักอยู่นะครับ โอ้โห เขามาฟ้ามา ใส่เกาะเลย แล้วก็ขึ้นฮิปโปกิฟเรา โอเคครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราชนะนะครับ และเราก็ปลอดภัย <laughs> แต่จะไม่ปลอดภัยกับงูไฟนี่แหละ โอเคครับ แล้วก็เกมสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเกมที่ห้านะครับ กับการรีวิวนะครับ
A few moments later.
และเราก็เจอห้องกันแล้วนะครับ อืม คนนี้เขาน่าจะเล่นเนวิลนะครับ น่าจะเมนเนวิลเลยอะ เพราะว่าชุดการ์ดเขามาประมาณนี้นะครับ อ๋อ โอเค เขาเล่นมักกอนนากันนะครับ อืม เดี๋ยวนี้คนเล่นมักกอนนากันเยอะมากเลย ในหนึ่งหนึ่ง เอาแล้ว น้องกระเป๋าเราไม่ได้เกาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เพราะว่า เขามี อ่า Atmosphere Charm นะครับ ที่แบบเคาน์เตอร์น้องกระเป๋าได้ดีนะครับ เอาน้องเมิร์ดแลบช่วยฮิวเลือดให้เรา ช่วยฮิวค่า เอช พี ไม่ แล้วเขามีคูซิโอด้วยนะครับ ทำให้ น้องเราไปไวมาก โน ใจร้ายจังเลย โอเคครับ ผมมีโกเลมผมวางเลย ผมวางเลยนะครับ อัคคาบัน คูซิโอ เออ คอนฟิงโก้นะครับ อือหือ เขามีการ์ดเวทที่แบบ อยากจะร้องไห้ อือหือ ไปไวมาก เห็นไหมครับ เขาจะใช้ Atmosphere Charm นะครับ แบบว่าทำลายน้องกระเป๋าเรา ให้แบบมันไม่ได้เกาะ เสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอ้ ผมออกออกวอเตอร์ไม่โดนด้วย ออกออกวอเตอร์อีกหนึ่งที โอ้ ไม่ เขาเล่นน่าจะเล่นป้าสมุดนะครับ ทำให้แบบว่าการ์ดผมปั่นป่วนอยู่เหมือนกัน โอ้โห ผมขึ้นรถดีกว่า ผมขึ้นรถดีกว่า ไม่ไหวแล้วอะ เจอแบบเนี้ยไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงครับ โน ไม่ โอ้โห คือแบบว่าเราใช้สมุดของเราแล้วแบบว่าวนหาซัมมอนแล้วคือแบบว่าการ์ดแย่มาก ไม่เป็นไรครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ